สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งเคล็ดลับงัวอ้วนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่เนาะค่ะก็จะเป็นห้ำข้าวบ้านเฮาค่ะ แล้วก็จะมีข้าวต้ม ข้าวต้มก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ และก็ผสมน้ำลงไปหลายๆค่ะ งัวมันก็สิดูดกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสมมุติว่างัวพ่อแม่พี่น้องโตใดเนาะค่ะ มันบ่เคยกินน้ำกินแบบที่ผสมน้ำแบบนี้ ตอนแรกมันก็อาจจะกินบ่เป็น แต่ว่าคอกนี้คือผสมน้ำให้กินแบบนี้ตลอด มันก็เลยกินเป็นค่ะ นี่ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านถามเข้ามาเนาะค่ะว่าในส่วนของข้าวต้มเนี่ยเป็นข้าวอีหยัง แล้วแต่เลยค่ะ บางมื้อก็เป็นข้าวเหนียว บางมื้อก็เป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยบ้านเฮาเนาะค่ะ คือเฮากินข้าวแบบใดเหลือเฮาก็เอามาต้มให้งัวกินค่ะพี่น้อง มันก็สิซอยให้งัวอ้วนไวค่ะ นี่ค่ะ มันกินดีดีเด้ค่ะ มันก็สิดูดกินแบบนี้แหละค่ะนี่ดูดกิน นี่ ดูดกินดีดีค่ะ งัวพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเนาะค่ะเลี้ยงอ้วนบ่ขึ้นง่ายจั่งซี้ค่ะก็ลองให้กินแบบนี้เบิ่งรับรองเลยค่ะบ่เกิน1 เดือนงัวอ้วนเร็วแท้ค่ะ นี่ อันนี้คือเคล็ดลับเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในส่วนบางคอกเนาะค่ะที่มีต้นทุนแน่ก็อาจจะซื้อในส่วนของพรีมิกค่ะ เป็นพวกแร่ธาตุผง มาผสมให้งัวกินก็ได้นะพี่น้องเบิ่งมันดูดกินเปียง ภูมิปัญญาพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะ คืองัวที่มันกินน้ำหลาย มันก็สิเฮ็ดให้งัวอ้วนคือกันค่ะ อันนี้เฮาก็ผสมน้ำให้อย่างหลายเลยค่ะ พี่น้อง มันสิดูดกินแบบนี้จนว่าน้ำเบิดเลยค่ะ นี่ สิดูดกินจนว่าเบิดเลย นี่ค่ะ คือโตอื่นก็กินคือกันค่ะ โตอื่นก็กินคือกัน พอดีว่าช่วงนี้เนาะค่ะกำลังเอาดินเข้าคอกงัวหน้าฝนคอกมันจื้นก็เลยให้เพิ่นเอาดินมาให้นี่ค่ะ พี่น้องอันนี้ก็คือกัน ดูดกินดีค่ะ งัว สูตรขุนแบบง่ายๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีงัวผู้จั่งซี้ ที่มีงัวผู้เฮาต้องการแยกเพื่อที่จะเข้าขุน ค่ะจับเลยลูกจับเลยหลานสาวค่ะ พี่น้องเอาหลานสาวมาทงน้ำเนาะค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะที่มีงัวผู้และก็อยู่ในวัยที่เฮาต้องการจะขุน เพื่อที่จะขายเนื้อหรือว่าขายซากเนาะค่ะ การต้มข้าวให้กินนี่ก็เป็นการซอยลดต้นทุนซอยลดหัวอาหารได้คือกันค่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆเลยเนาะค่ะคือ <laughs> ข้าวเหนียวเนี่ยค่ะเฮาขายนี่โลถูกๆเด้พี่น้องสีขายนี่โลถูกๆเนาะค่ะเฮาเอามาต้มให้งัวกินมื้อละกำจังซี้ค่ะมันก็สิเฮ็ดให้งัวเฮาอ้วนไวเจริญอาหารมันแซ่บมันนัวนำเด้พี่น้องเอามาผสมห้ำผสมหยังให้กินเนาะค่ะอันนี้คือน้องท้องแดงค่ะ น้องท้องแดงลูกของแม่หน้าดำตอนนี้คือแม่ของมันคลอดลูกแล้วเนาะค่ะอันนี้โบก็เลย แยกคอกแล้วค่ะ ทางบ้านก็ถามว่าเอาขุนเต็มที่บ่ก็คือบ่ได้ขุนค่ะพี่น้องช่วงนี้งัวก็ราคาถูกแน่จักหน่อยนึง มัน เฮามีหม่องปล่อยนำค่ะช่วงนี้ก็เลยบ่ทันได้ฟ้าวขายเนาะค่ะเลี้ยงไปอีกจักหน่อยนึงตอนนี้งัวบ่หลายโตนำค่ะมีงัวแค่ สองแม่แล้วก็งัวผู้แบบนี้สองโตเนาะค่ะ ตัวนี้แล้วก็ลูกชาโลเล่ตัวนึงแล้วก็สิเป็นงัวน้อยตัวนึงห่วงตะออกลูกแม่หน้าดำค่ะนี่ค่ะพี่น้องว่ามันกินดีดีเด้ค่ะซอยลดต้นทุนค่ะเกษตรกรบ้านเฮาเนาะค่ะกินข้าวตั้งแต่ค่ะข้าวเหลือติดหม้อติดกล่องบ่ต้องเอาทิ้ง เอามาต้มหาลังคนบ่ต้มค่ะกะแช่น้ำแล้วก็เอามาให้งัวกินตั้งแต่ค่ะพี่น้องมาซอยลดต้นทุนแล้วกะเท่าที่สังเกตเบิ่งค่ะงัวมันอ้วนเร็วๆแล้วมันก็กินดีพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ งัวพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเนาะค่ะมันบ่เคยกิน มันก็อาจสิกินบ่ดีแต่ว่าคอกนี่คือให้มันกินแบบนี้ตลอด เนี่ยพี่น้อง เบิ่ง อันนี้งัวผู้น้อยเฮา คือคอกนี่ให้กินแบบนี้ตลอดมันก็เลยกินดีผสมน้ำเข้าไปหลายๆค่ะ กินน้ำหลายกับนึงตะอ้วนพี่น้อง แล้วกันนี่ค่ะยามแลงก็สิมีการรองฟางข้าวแบบนี้ไว้ตลอด นี่มันก็กิน นี่ค่ะ ทางนี้ก็กินดีคือกัน ดูดกินน้ำ นี่ค่ะเบิ่งเบียงเบิ่งมันกินดี กินอย่างดีเลยค่ะเบิ่งดีดียามมันกิน นี่ค่ะอันนี้แม่ลูก ตัวหน่อยตัวนี้ก็กินดีค่ะ เบิ่งชาโลเล่ตัวนี้เปียงพี่น้อง6 เดือน 5 เดือนเขา6 เดือนเนี่ยค่ะเบิ่งมันอ้วน กินซะ กินดีค่ะชาโลเล่กินบ่เลือกกินได้ทุกอย่าง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดค่ะที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ